จังหวัดกาญจนบุรีเตรียมการจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2022 at กาญจนบุรีแสงสุดท้ายที่โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีร่วมส่งความสุขในปีเก่ากับแสงสุดท้ายของปี
ในนามของจังหวัดสิงห์บุรีวันนี้ขอต้อนรับท่านเข้าสู่บริเวณงานเทศกาลงานกินปลา ทุกภาคส่วนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้
และต้อนรับปีใหม่อย่างปลอดภัยในรูปแบบ New Normal
พี่น้องชาวโอท็อปพี่น้องชาวโอท็อปเทรดเดอร์ นะครับพี่น้องชาวหอการค้า
นายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายสุรพงษ์ปิยโชตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี
พี่น้องชาวสภาอุตสาหกรรม นะครับ วันนี้ก็
และนางสาวสริยาบุญมากผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี
มาจัดเป็นเทศกาลกันเป็นที่เรียบร้อย นำข้าวนำของมาขาย กันเป็นจำนวนมาก
ร่วมจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2022 at
นะฮะฉะนั้นก็ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานด้วยความยินดียิ่ง
กาญจนบุรีแสงสุดท้าย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีสื่อมวลชนเข้าร่วมที่บริเวณโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีตำบลบ้านใต้
นะครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานด้วยความยินดียิ่งกันเลยทีเดียวนะครับ
อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้นะครับสำนักงาน
การจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2022 at กาญจนบุรีแสงสุดท้ายภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่จังหวัดกาญจนบุรีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่
กาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนะครับมีข้าวไข่เจียวจานละ10 บาท ไว้บริการท่านด้วยนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นครับจะมีเครื่องกาชาดจำหน่ายตัวละ250
29 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม
บาท
2564 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป
สั่งจองได้ที่บริเวณสำนักงานเหล่ากาชาด
ที่บริเวณโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี ตำบลบ้านใต้อำเภอเมือง
บางท่านที่ใจบุญใจกุศล
จังหวัดกาญจนบุรี และร่วมเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่
ที่ต้องการจะบริจาคอวัยวะ
31 ธันวาคม 2564
ดวงตา ขอเชิญได้เลยทีเดียวนะครับที่บริเวณสำนักงานเหล่ากาชาด
ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี
ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ
สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ และกระจายสินค้าท้องถิ่น
สลากกาชาดการกุศลขายใบละ 100 บาท
สำหรับกิจกรรมภายในงานพบกับความบันเทิงจากศิลปิน
จับรางวัลนะครับ
มีไฟประดับและจุดถ่ายภาพ
วันที่ 1 มกราคม
การแสดงพลุเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2565 รวมทั้งยังมีการจำหน่ายอาหารฟู้ดทรัค
ณที่บริเวณเวทีกลางครับ1 ทุ่มตรงนะฮะ รางวัลที่1 จะเป็นรถยนต์จะเป็นรถเก๋งยี่ห้อ MG นะครับ
สินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนและของฝากของที่ระลึกของจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย
เป็นรางวัลที่ 1 เพราะฉะนั้นครบเครื่อง
ซึ่งในการจัดงานนะคะได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
เรื่องของสลากกาชาด การกุศล
-19 โดยยึดมาตรฐานความปลอดภัยตามมาตรการผ่อนปลนและมาตรการอื่นๆของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอีกด้วยค่ะ
ใบละ100 บาท ติดต่อที่บริเวณสำนักงานเหล่ากาชาด โดยพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวครับ